สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกทุกท่านนะรออกุระกุไดนะ ล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านเราก็ทำอะไรช่างพงอ๋อทำประตูนะ ล่าสุดช่างพงทำประตูใหม่ให้กับนะพี่อุทิศนะ
ยับไปใส่
FC นี่ ประตูเดิมเนี่ยมันเก่าแล้วนะ FC
พี่น้องเอ้ยมีขยับมาใกล้
เราก็เลยรื้อทำใหม่ให้นะท่านผู้ชมที่เคารพรักฮะ
นายนาย เขาให้ไปนั่งทางโน้นนะ แต่ก็ขยับมาใกล้เขานะนะ
อ๋อแสดงว่ามันมาเรื่อยๆเนาะ
เออขยับมาขยับมานะ
เออมันมันมันมวนได้เนอะอยู่ไกลกันเนาะ
หนูถามว่า อันขยับมาเห็นหยังอยากเบิง
<laughs>
แม่นบ่พี่
อืม
ตะกี้นั่งอยู่พูนเด้กับหอขนมพุ่นเด้
อืม
ขยับมา
ขยับมาใกล้เรื่อยๆเรื่อยๆดิ
ขยับมาบัดที่นี่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เรากำลังเชื่อมเหล็กนะทำประตูบ้านให้ใหม่
ปานเด็กน้อย
สีสันสวยงาม
สี
เหลือง
เหลือง
ใช่
อืมจดจ่อขนาด
นะ
เขาเฮ็ดจังไดติประตูเขาสิเฮ็ดจังไดให้บ่
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะทำไอ้นี่ใหม่เนาะทำตรงนี้ให้ใหม่เนาะ เอาไม้
ตัดใหม่มาใส่
ตัดใหม่มาแปะใส่เนาะ หรือว่าตัดออกก็อันเก่านะเราเอาไม้ยาวใส่ทีเดียวเลย สวยไหม
มันต้องเอาออกหมดทั้งแผงนี่ในดัดให้มันเท่ากันเลยนี่ไหม
เออมันมัน มันต้องเข้าไม่ได้ดิเนาะ
เจ้าคิดออกเนาะ
ผมลืม
ตัดออกไหมนี่เนาะ
เออนั่นล่ะไปเลยไป
เดี๋ยวผม
เอาขนมออกมาให้เพิ่นเด้อ
ขนมบ่
เออ แล้วก็ไม้แป้นแผ่นหนึ่งเนาะเอามาใส่แล้วมันก็สวยเลย
เอามาเผื่อผมไปด้วยกวาดไปโซ่ด้วย
บ่าวไทโซ่ทำอะไร
นม
ขนมพี่ทิศ
กองเจ้ากระสาวดงดีด
เดี๋ยว
พี่ทิศวันนี้เป็นฝรั่ง
กินอย่างเดียว
กินแซนด์วิชเอ้ยยืดคอเบิงอีพี่น้องดื้อๆวันนี้
อืม เอาละทีนี้เราก็จะมาตัดบ้านเพิ่นเนาะ
บอแมน
เฮ้ยมา
เฮ้ย รถปูนมา
เด็กมาแล้ว
ไม่ได้ส่งเรา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
บอแมนค่ะบอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไป
แมน
ครับ
ไปไปดูเราเราเทเสร็จแล้ว
ผ่านผ่านเลย บ่แม่นบ่แม่นบายบายก่อนเดี๋ยวเขาสิจอดทำไมเฮา
ไอ้นายเอ้ยจะจองเข้าไปยืนอยู่ข้างในได้อบอแมนว่าหันให้เห็นตูดได้
เอา เอานั่นเดี๋ยวเอ้ยจะตุ้นตุ้ลงนั้นแน่เนาะก็
เออเอา
เอาพอเอ้ยตื่นตัวตื่นตัวนะพอเอ้ยตื่นตัวนะลูกหลานเพิ่นมาเห็นห้องน้ำให้อาทิตย์เลยพอเอ้ย
เลยอะไรได้ เอ อ เออก่อนเจ้าปันในปันกีหรือได้
อย่าให้เป็นนั่นเป็นนี่พอเอ้ย
ไอ้นายปิ่นปิ่นก้นเข้าไปข้างใน
อ๋อนี่รังอ๋อนี่มีรับเลขเด้
เอ
เอ
อเอาตามเลขเด้อ
อ
อได้
พ่อเฒ่าเด้อ
โนตาดงตาสู้
จ้านั่นแหละ
เออ
อะไรวะ
มันก็คือสีใด
เออได้ดิ
บอก
มันก็ตัด
นี่แม่นบ่ทั้ง
ตัดนี่เนาะ
เออ ตั้งแต่ข้างบนนั่นแหละ ใช่ใช่
ทั้งผมนี่กว่า
โอ้
เอาดาว
ไอ้บ่าวไอ้บ่าวมานั่งใกล้พี่เขาทำไมล่ะไอ้บ่าว เป็นอาบังของกล้องไอ้ในอีกละ
เจ๊
ในพี่บ่าวบังหมดเลยนะ
ไม่บ้าง
อืมกองเจ้ากระสาวดองดี
โอ้ยจะปัดเลยเนาะ
หน้าเท่าเข็ม ฟันเท่าจอบ ผีผีในอุดมคตินะ ผีในอุดมคติพี่ไทโซ่นะพี่น้องนะ
หน้าเตาเข็มปลาเตาจอบ
หน้าเท่าเข็มฟันเท่าจอบ
เอกกี้ซียูสวัสดีครับ เขาลือบ้านเลยได้เพียงล่าสุดข้างในตัด
ค่ะแกตัดสินใจแล้วค่ะให้น้องแมวเข้าไปนั่ง
นะฮะ
ผมบอกเสมอตัวนี้เลย
แต่มือกล้องลงมาเด้อแบะเด้อ
รู้ว่าไม่รู้เลย
ก็
ก็ดี
ข้างในก็ งานถนัดเลย FC ทุกท่านนะเรื่อย
เลื่อยค่ะ
เรื่อยหมด
ข้างในถนัดนะคะ
โอ้ยเนี่ยอะไร
โอ้ผมยังไม่เคยเห็นเลยอยู่
บอก
นี่
อ่าต่อ
พูดออกแล้ววะ
ซ่อมแซมด้านหน้านะคะ ให้มันคลาสสิกเหมือนเดิมนะคะ
นี่ก็ออกบ่ยาวเลยบ่
เอาออกเลยยาวเลย
แผ่นไม้เราพอดีไหม
ไม่
ข้างใต้นะแมวเข้าได้
ไม่เราจะปิดยังไงนี่
เราเอาพายไม้ยิงยาวนี่เลยไหม
เหรอไม่ไม่ใช่เอาเอาสังกะสียิงทั้งเทปเลยเหรอไม่เอาเหรอ
อืม แมว ไม่ไม่พี่มันมันมัน
สังกะสีมันบ่งามเพิ่นว่ามันขี้เหร่ต้อง
มันขี้เหร่
บอก
เอาไม้คือกัน
มันไม่คลาสสิก
โอ้
เรามีไม้อยู่นี่
อืม
เนาะ
นึกว่าสีฟ้าไม่ชอบสีฟ้าบอกเพี้ยน
ชอบอยู่แต่ว่ามันไม่ไม่ มันดูแล้วมันมัน
มันไม่งาม
โอ
เป็นบ้านเหมือนโดนตาก
้
เอายังไง
นะไหม
เอาเป็นไม้เอาเป็น
เอาเอาออกไหมนี่
ใช้ใช้เบิ้ง
ไม้
เออแล้วแต่ครับถ้า
เอานะเอา
เอาออกโลด
เอาออก
มันจะได้เป็นไม้แผ่นแผ่นเดียวตั้งขึ้นนะไหม
ถ้าเอาออกตัวนี้มันก็ต้องมาใส่ตัวนี้อีกข้างล่างมาพอดีเลย
อืม
เอาไว้ตรงข้างล่างเลยบอก
เออ
อืมใส่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปเลย
จัดไป เอาตัวโบเต็มมันเอาออกเลยเฮาใส่ตัวเต็มไหมให้พ่อ
แมนแมน
ตัวมันเต็มแล้วเฮาก็บ่ต้องเอาออกบ่
นี่นะ
ไหนไหนดูสิ
เต็มอยู่บ่บ่เต็มโอ้ยมันหอด
เออ
มันก็ช่องว่างนั้นน่ะแมวเข้าได
ใต้พุ่นแล้วสักกันใน แม่นแม่นแม่นจัดการโลด
แมวแมว
ไอ้ถ้าถ้าเราตีไม้เราจะตีจากข้างบนลงยาวมานี่เลย
ถูก
ตีแนวต่างเลยเออหันละจัดจัดไป
นะ เนาะ
อืมเอาไป
อ่าอย่างก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะสีหายเนาะพบกันใหม่สวัสดีโอกาสหน้า
เอาละ
สวัสดีค่ะ
ออกมา
เออที่บาทเลย
เอาอย่า
เออโอ้ย เอาตั้งดูจะน้อยดู
ฮะไม่
เออเนี่ย
ครับครับครับโอ้ไม่มีปัญหาหรอกเพื่อนกับเพื่อนมันขอโทษกัน
เอาเนาะตรงนี้ไว้ตีตะปูเนาะตีตะปูยาวมานี่เลยเนาะ
เกิ้งเกิ้งเกิ้งเลยนะแม่น่ะ
อ่า
ตัวที่ปักอ้วยได้ตัวเองเองไง
อ่าเออเอาก็ล่าสุดเดี๋ยวเราจะเอาไม้ยาวมาตีเลยเนาะเอาไม้มาเดี๋ยว
เออ
ข้างหลัง
จะได้ตัดใส่เลย แล้วก็ยิง
เอาแต่ละเม็ดดิไปวัดดูว่ามันยาวเท่าไหร่
ผมไม่ไปวัดนะ
อืมไม่ไปวัดบอก
เออไม่ไปวัดไปไงพี่อุทิศเราตัดบ้านเจ้าแล้ว
ครับ
เออ ดีใจเนาะ
ดีใจครับ
ที่ถูกตัดบ้านเนาะ
อ่ะ
โอ้เขาตัดบ้านก็ดีใจเจ้ากะ
เออ
เอา
อ่ะก็
ได้ไหมนี่
โอเค เดี๋ยวไปวัดก่อน
ตัดทำไม
เอาเอาเอาตลับเม็ดมาวัดก่อนก็ได้แล้วค่อยตัดเอาอย่างนั้นเลยบอกยาวเลยบอกโอ้แจ๋วโอ้พอดีเป๊ะโอ้เป๊ะ
แบบคลาสสิกไปเลย
โอ
เอาตายเลยเอาตายเลย
้สวยงามตามท้องเรื่อง ไม่อยากจะเสีย
เชื่อ
ไอ้โดนไอ้โดนเพิ่งตัวเลยเพื่อน
โอเค
ครับผม นี่เลยนี่
นี่ตก
จังหวะนี้ได้เลยนี่
โอ้ย
ได้ปะเอาได้นี่ปะ
แจ๋ว พอดีเลย
ตอกได้บ่
แบบนี้เลย แล้วก็ตู้ที่แล้วตัวก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะนี่เลยสี่พอดี
เดี๋ยวเบิ่งก่อนตอกได้บ่
ปั๊บ ปั๊บ
อ่า